Next Gen Ranger รุ่น XLS กระบะขายดีที่ราคาเพียง 899,000 บาท วันนี้พามาดูฟังก์ชันชุดแต่งที่หล่อและเสริมความดุดันให้กับตัวรถค่ะ ด้านหน้านะคะเลือกเป็นงานสกูปรูปแรดนะคะ สีเทาดำตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวมากๆ สีดำด้านจะช่วยเพิ่มมิติให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านล่างลงมาจะเห็นเป็นกระจังหน้า FORD Ford สีดำด้านเช่นกันนะคะ แมทกับตัวรถเพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ถัดลงมาด้านข้างจะเห็นเป็นตัวครอบรอบคันนะคะ งานครอบเราจัดเป็นดำด้านคุมโทนให้ลูกค้าเลย ส่วนด้านข้างตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้เลือกได้แล้วก็แม็กยางยัดมากับแม็กตัวออฟโรดนะคะ เจอยางซูแม็ก all terrain อย่างดี ตัวนี้เลือกซีรีส์ยางได้เลือกยี่ห้อยางได้เนาะก็ตามใจลูกค้าทุกอย่างเลย ใครอยากได้แบบไหนสามารถแจ้งเมโลดี้ได้เลยค่ะ และด้านหลังนะคะ จัดหล่อๆมากับตัวเบ้ารองกันรอยนะคะ คิ้วกันสาดราวหลังคา แล้วก็ roll bar เหล็กของ Outlander อย่างดีค่ะ คันนี้ตัวงาน roll bar สามารถผูกรัดมัดของได้นะคะ และที่สำคัญเราสามารถป้องกันสนิมได้ด้วย เพราะตัวนี้เป็นงาน powder coat นะคะ ป้องกันการเกิดสนิมได้ค่ะ จบหล่อๆด้วยด้านหลังนะคะ ไฟท้ายแบบนี้ก็จะเป็นตัวชุดครอบนะคะ แล้วก็ครอบกัดประท้ายที่เป็น FORD Ford นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำตัดขอบสี ตัวดำด้านได้อย่างลงตัวมากๆเลย และอะคริลิก Ranger พร้อมกับตัวเหล็กเดลต้าของตัวงาน DC นะคะ4x4 อันนี้ลูกค้าได้ห่วงโอเมก้าสีแดงด้วย และใครนะคะที่อยากจะได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ติดต่อเมโลดี้ได้ที่ 095 324 5559 ฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขารังสิตค่ะ